สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็มาพบกับ Fah&Fon Channel กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเกม Lineplay นะคะ ซึ่งเราจะมารีวิวตัวตัวใหม่นะคะ จะเป็นพวกนี้นะ ก็เราจะได้ คือเราเป็นคนมีดวงมากแบบยังไงดีล่ะ คือตอนนั้นน่ะ เราเราบอกว่าจะเอาคูณยี่สิบก็ได้นี่จะเอาชุดชุดหรือชุดหรือรองเท้าก็ได้นี่เอามาให้เลยก็ได้นี่คูณสิบก็ได้ไม่ว่าเลยนี่ แล้วเสร็จได้เฉยคูณยี่สิบก็จะกลายเป็นเก้า เก้าหมื่นแปดนะคะ งงเลยคืออะไร เนี่ยเราได้แบบนี้นะคะ งงเลย แล้วปกติมันจะชี้ไปที่ไอเทมตลอดเลยใช่ไหมคะ ก็ อืม อ้าว รูบี้ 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 เพื่อนเรานะคะ เพื่อนเรา เพื่อนเรา โอเคค่ะ จะไปคุยกับเขาเลย เดี๋ยวเราค้นหาตัวหลักให้นะคะ แป๊บนะคะ <laughs> งงเลยตอนนั้นอะโอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวหลักนะคะ ก็แอดไปได้นะคะ อ่า ชื่ออะไรแล้วนะ <laughs> จำชื่อตัวหลักตัวเองไม่ได้ตายแล้ว ซาคามากิ เอเซอีจิ ใช่ไหม อ่า นี่ไง ตัวหลักแล้วนะคะ แต่ยังเจ็ดสิบห้าอยู่เลย แต่ว่าของเยอะนะ นี่ค่ะ น่ารักมากมาย เดี๋ยวนะ นี่คือเราเป็นลอง ลองแก๊งนะคะ ก็คือลอง G นั่นเองนะ เดี๋ยวนะลอง G G อยู่ไหน G G หาย เดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ย หายแล้วเหรอ G อ่ะ เดี๋ยวเลื่อนก่อนเลื่อน เลื่อน จะ ไม่เกี่ยว เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ สงสัยเขาลบไปแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อุตส่าห์เม้น เม้นซะเร็วเลย มันเช็ดมาตั้งเยอะ เดี๋ยว อีกตัวเราได้คูณยี่สิบเจ็ดครั้งสันนี่รัวรัว ซื้อของจับกาชาติจนเหลือแค่ สี่แปดศูนย์ศูนย์เก้า อ่ะ ทำไมตัวหลังไม่ได้บ้างวะ งง ตัวรองนี่คือได้ ตัวนี้คือ เหลือสองหมื่นนะคะ เหลือสองหมื่นกว่า ฮ่า โคตรพลิก พลิกตรงไหนถาม <laughs> โอเค เราเหลือเงินสองหมื่นหนึ่งร้อยสิบนะคะ ก็ไม่รู้จะไปซื้ออะไรดี ทำไงดีอ่ะ อยากไปซื้ออ่ะ เราไม่ เราไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ <laughs> ลา ขอ ขอสุ่มหนึ่งครั้งหน่อย อยากรู้ว่ามันได้อะไรนี่ ลองทีน ได้ลองทีนมา แหม เชอรี่ เชอรี่ให้ลองทีนกับเรา จะเอาลองทีนมายันหน้าเชอรี่เลย หนูนี้จุดๆๆเลย เดี๋ยวนะ โอเค แล้วก็มี เราอยากใช้ฟุ่มเฟือยจังเลย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูกาชากันเลยดีกว่านะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง ที่มันถูกๆหน่อยนะคะ หรือว่าเราไปสุ่มเซเลอร์มูนดี <laughs> เราไปสุ่ม เอ้ย อันนี้ อันนี้ฟรี ขอลองหน่อย เอาหมวกก็ได้นี่ ไม่ก็ผม ไม่ก็ออร่านี่ จะไม่โกรธเลย อย่างอื่นจะโกรธ <laughs> อะ ใจร้ายอะ <laughs> อันนี้ไม่ได้อะ โคตรเสียใจ จะเอาลองทีนก็ได้ เอามาให้หมด โอ้โห ดูมันให้ อ่าอันนี้มีแคสสูนะคะ คือตัวหลังเราอะได้หมวกมานะคะ ก็สวยอยู่นะ ปึ๊บ ได้โบมาค่ะ ดีอะ <laughs> เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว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 ตอนนี้อัดคลิปอยู่ ไม่มีของตกแต่งใช่ไหมมี นี่ตัวตัว ตัวหลักตัวที่สองของเรานะคะ ได้ตัวได้อันนี้นะ <sighs> อยากได้ผมแบบนี้จังเลย น่ารักดี เราจะลองสุ่มนะคะ เฮ้ย ได้จริงอ่ะ เฮ้ย เราเป็นคนมีดวง What งงเลย บอกเอานั้นก็ได้ เอา ได้เฉย งง เอาออร่าไม่ก็ ผมไม่ก็ลองทีนก็ได้ ไม่โกรธแล้วแต่ ถ้านี่ไม่มี เครื่องตกแต่งบ้านก็ไม่เป็นไร อันไหนก็ได้ไม่โกรธ ชุดก็ได้ไม่โกรธ ยิ่งอยากได้ใหญ่เลย อุ้ย ดีใจ แล้วก็ชุดนักเรียนนะคะ ชุดนักเรียน อ่า อันนี้ก็ไม่มีนะคะ แต่ชุดนักเรียนสวยๆ อยากได้มาก เอาอะไรก็ได้มา นี่เหรอ มันเอาโทรศัพท์มาให้อ่ะ ไม่เป็นไร เอาไว้สื่อโซเชียลได้ โซเชียล โซเชียลคืออะไร เดี๋ยวนะ ขอดูนี่หน่อย อ่า อันนี้มีของตกแต่งนะคะ จะสุ่มหกร้อยให้หมดนะ โอ้โห แล้วก็โรสการ์เด้นนะคะ เอาล่าก็ได้ อู้ อู้ ออร่าก็ได้ อาการหายากนะคะ ตัวนี้โคตรโลกโชคดี เอาผม อ่า อันนี้ก็ไม่มีนะคะ ไม่มี ไม่มีของตกแต่ง เอาไหนก็ได้ไม่โกรธ ได้หมวกเหมือนกัน เหมือนกันเลยกับตัวหลัก แล้วก็เยอะจังเลย แล้วก็อันนี้มี ของตกแต่งไหมจ๊ะ มีเนาะ ก็ ไม่เอาของตกแต่ง ถ้าเอาของตกแต่งจะโกรธกาชานี้และจะไม่สนุกต่อไป เฮ้ย อะไรวะ เราเป็น เราเป็นคนมีดวงขนาดนั้นเลยเหรอ ได้ออร่ามาด้วยอ่ะ งง <laughs> งงเลย What What the วิแว่น เลิศ เลิศมาก ออร่าก็ได้ ผม ผมแบบนี้ก็ได้ เหมือนเอลซ่าโฟเซนดี จะเอาผมก็ได้ไม่โกรธเลยนี่ เอาจะไม่สุ่มกาชานี้ต่อไป ใจร้าย แล้วก็มีเลขานะคะ ไหนบ้างเนี่ย โอ้ อันนี้ไม่เอาใหญ่เลย เอาผมไม่ก็ออล่า ของแล้วตัวนี้ได้ของยาก ของหายากเยอะ ข้ามเลย โอ้ ดวงสวยก็มาถึง เฮ้ย หรือว่า กดดูแล้วมันจะทำให้ได้เลยเหรอ ไม่มีซูโทเปียด้วย เฮ้ย โห นี่ นี่คือนางร้ายใช่ไหม แกะเกลียดตัวนี้ ชื่ออะไรแล้วตัวนี้กระต่ายที่เป็นตำรวจ <laughs> ลืม แต่เคยดู ซูโทเปีย เย่เย่เย่ เฮ้ย มีฮาคุ ฮาคุอะไรเนี่ย ฮาคุโอคิใช่ไหม อ่านถูกไหมเนี่ย โอ้โห มีแต่ของผู้ชาย ของผู้ชายเต็มเลย อย่างไรแบบเนี้ย ไม่รู้จักหรอก ฮาคุ ฮาคุโอกิ คิ เออ คิ อะไร เคยได้ยินชื่อมานะคะ บอกว่าบุปผาซามูไรอะไร เออ จำไม่ได้ จำไม่ได้หรอก จะเราจะเลื่อนไปหาเซเลอร์มูน <sighs> ทำเพื่อเซเลอร์มูน เราจะหาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอเซเลอร์มูน อ่า มีเซเลอร์มูนนะคะ แต่เราจะเอาเซเลอร์มาร์กับ เมอร์คิวรี่ ใช่ไหม เมอร์คิว เมอร์คิวรี่ เออ เชเยอร์หมา เช เชเยอร์หมาคิวรี่ เซเลอร์หมาหิวตีน ผิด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  What the อะไรเว้ ต้องเลื่อนไปอีก ตายสิ เมื่อกี้เห็น เห็นอะไรแวบๆแวบๆ อ๋อ ไม่มีอะไร เสียเวลาจริง รูบี้รับอัพไดนะคะ อืม เอา ให้ตูเลื่อนลงไปอีก เดี๋ยวขอเวลาแป๊บ โอเค เราจะหาเจอสักที เลื่อนโคตรลึกเลย อยากได้เซเลอร์หมามากเลย เซเลอร์เมอร์คิว หมาคิว หมา หมากินขี้ เออเซเลอร์หมากินขี้ไม่อยากได้เพราะว่า มันทรงผมมันแปลกๆ ชอบเซเลอร์หมามากเลย หมา แต่ไม่อยากสุ่มแล้วใช้ฟุ่มเฟือย จะเลื่อนไปเยอะๆเลย อันนี้น่าสุ่มจัง โอ้ไม่เอาทรงผมนะ วิชุดสวยจะเอา มีเครื่องเล่นฮาร์ปด้วยนะ สวยสวยสวย มันมีของตกแต่งแล้วว่ามันไม่คุ้มอะ ถ้าเราได้นะ ถ้าเราได้จะตายเลย โอเค ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าอย่าลืมกดซับให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ้อ อย่าลืม อ้อ ลืมดูนะคะในตู้เสื้อผ้า ในเยอะมาก นี่คือเราได้ของแรมาเยอะมากเลยนะคะ นี่ เอาออกให้หมดก่อน <laughs> แล้วก็ค่อยค่อยเข้ามาใหม่ เห็นไหมคะ เราได้ของแรมาหนึ่งอันเลยอะ ดีใจ สองดาวนะคะ ปับปับปับ อุ้ยเหมาะ เหมาะมาก นี่ นี่ ลองทีน ลองทีนสวย อันนี้สวยกว่า แล้วก็ใส่ ออร่า ออร่านี้ บ๊ายบาย น่ารักมากมาย ฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกระดิ่งหมามาก บ๊ายบาย